พี่เขยผมไปว่านแหน้องเจียนแล่นครับเมื่อวานเพิ่นก็ได้มากิโลกว่า อยากกินต้มกินปิ้ง
ปลาปลาเอาปลาปลาตากลม
ต้มปลาแซ่บๆเนาะล่ะเนาะ
มาค่ะบ่สุกยากได้ปลานะ
แม่นบ่ครับ
เบิ่งพี่น้องไข่คำนี้ล่ะจองโคล้งปลาก่าเด้อจ้าพี่น้องหรือว่าปลาหมอช้างเหยียบนะคะ
โอ้ ตักมาครับไส้มีแต่ตัวไข่ๆครับผม
สูตรต้มโค้งเลยนี่มีร่องบ่นี่
อืม
อ้าวเซิร์นพอ
ร้อยเก้าเก้าครับเว้าหยอกซื่อ
แหม สายจองตัวไข่ตัวเดียวก็บอกให้ทรายครับ มันอันคล้ายๆไข่ปลาเค็งเด้อจ้ะมันแซ่บ
หืมอยากกินต้มกินปิ้ง
ปลาปลาเอาปลาปลาตากลม
ต้มปลาแซ่บๆเนาะล่ะเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องก่อนละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้าจ้า
สวัสดีเด้อครับพี่น้อง
มื้อนี้สิต้มปลา อ่ะสวัสดีค่ะ
หลานน้อยตื่นแต่เช้าครับมื้อนี้จะไปว่านเข้าน้ำพอบ่สนอบ่ล่าอย่าไปว่านเข้าน้ำพอตั้มบ่
ทรายบอกว่าให้พายไปนำกัน
ติ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เลยพาเพิ่นมาเบิ่งป่าว่าละต้มป่าครับพี่น้อง
อุ้ย มามามา
ไปหาใหญ่มาดิหลานน้อยเลยเอ็กโคป่าต้มเบิ่นนะเอ้ยหาใหญ่เด้อ
ไว้ด่างมา
ว่าโอ้ยด่างบ่จ้ะนะ
มะลิ เสียฮัดแล้วมะลิ
เสื้อเสื้อได้ทำหน้าที่ของเสื้อดีที่สุดแล้ว
อืม คนเก่งตื่นแต่เช้าพวดพวดพวดดินน้ำพี่น้องละบาดอีล่าละดินน้ำพี่น้องบ่ละเอาคุยกับพี่น้อง
โอ้ใจ
มาลีเฮ็ดคือ
คุณนะ คุณนะคุณนะไป
เฮ็ดคือ
คุณนะโอ้ยออกเสียงออกหัวไหลมาเลยเอ้ย
นี่นะครับพี่น้องปลาก่าครับ
ยายแข็งฟูเอานมให้กินข้างนอกจะแข็ง
พี่เขยผมเป็นไปว่านแหน้องเจียนแล่นครับเมื่อวานเพิ่นก็ได้มากิโลกว่าก็เลยมาปั่นเดียวกับน้องแอมเมเท่าแก่แท็กเพิ่นล่ะครับคนละต้มครับ
จักบาทนี่ครับพ่อครับ
อัน แล้วแต่ละเฮือเพิ่นว่าอันพ่อนั่นเอาเก้าขีด
เออ
ก็เลยเฮือเพิ่นนั่นแปดสิบบาท
อ๋อ
แต่ว่าน้องแอมนั่นเจ็ดขีดก็เลยเฮือเพิ่นสี่สิบบาทแล้วแต่ละเฮือเขาว่าเรากันเองครับพี่น้องพ่อน้อยก็เลยว่าละเอ็กโคต้มครับโอ้สวัสดีพี่น้องก่อนวางหันสวัสดีตะปะสวัสดีเด้อพี่น้องวันนี้ละเอ็ดโคป่าก่อนนะครับบัดต้มปลาแซ่บๆตอนเช้านี้ละ
ปลากานี่เฮ็ดเมนูหยังก็แซ่บครับผม
โอ้ยมื้อนั้นป่นตัวนึงซ้ำนี้ละพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายกินอยู่สองขับยันมันเหมือดจำน้อยๆหยอมๆจำน้อยๆก็แซ่บครับแซ่บเด้อป่นปลากา
สวัสดีค่ะ เตรียมเครื่องกันจ้ะมื้อนี้สิต้มแบบต้มโคล้งอุ๊ยต้มเหมือนเครื่องสมุนไพรใหม่อะจ้ะ <laughs> พ่อข่าใส่ใส่ข่าอันนี้เลยเดี๋ยวบ่
ได้เบิดลูกแต่มันขา
ค่าเบอร์เอามาให้บ่ครับไส้
แม่น จัดหนักจัดเต็ม
อืมนี่ครับบะเขือนี่ครับที่เด็ดที่เด็ด
เดี๋ยวไปหาอั่นตะไคร้ก่อน เกือบแล้วจ้ะ ใช้เกลือเอามีดมาฟันแหละ ก็เลยบอกพ่อ
เอ้า
พ่อว่าอย่าฟ้าวตัด
<laughs> ไส้ติดตัดออกเฮ็ดหยังครับ
ได้วางเครื่องจ้ะ
<laughs> ต้นมะพร้าวพ่อน้อยครับผม
เอาตะไคร้ก่อนจ้าพี่น้อง คุณเด้หลานจอมเราฟังเพลงเพื่อชีวิต แล้วก็สิไปฝึกงานบัดนี้
เพลงที่เรามาคือเพลงหยังครับไส้
อิหยังเกาะนุ่งกางเกงขาก๊วยเออเออเออสักอย่างอะ
ข้ามันลูกทุ่งบ่ เออ
เราสิเปิดซุเช้าซุเช้า เพิ่นไปฝึกงานอยู่นี่จ้ะ อั่นร้านอะไหล่ยนต์อยู่แถวบัวขาวนี่ล่ะจ้ะ
<laughs> อืม
ใกล้จบแล้วล่ะมั้ง สิเอาใบกะเพราไปโปะจักหน่อยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อเฮ็ดหมูเฮ็ดเนื้อนำ แล้วก็สิเฮ็ดแนวกินเช้าพร้อมจ้ะ ไอ้ตั้มก็สิไปทำนา จักแม่นข้าวสิล้นเล้าปีนี้
<laughs> เพื่อนน่ะร้านจอนเอ้ยโอ้เปิดเพลงฟังนะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับเปิดเพลงชิวๆแล้วก็หากินกาแฟไปเฮ็ดไปฝึกงานครับผมร้านจอมครับผม
ซ้อม
<laughs>
ต้องนัดกันเด้อ ต้องถ่ายมาจากตรงนั้นแหละ ไม่ต้องเข้ามา
เอาให้เขาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ
มื้อนี้สิใช้เตาแก๊สเช่นเดิมค่ะ เพราะฟ้าว ฟ้าวสิไปหว่านข้าวหว่านน้ำ
กินข้าวเช้าแล้วก็สิไปว่านข้าวครับผม
ไห้หรือหัว หัว นึกว่าลูกไห้ มื้อนี้ต้มโคล้งนะจ๊ะ เราก็จะแบบ คั่วเครื่องจักหน่อยจ้ะ ให้มันหอมหอม มีพริกหอมแดง ข่าตะไคร้จ้ะ มะเขือเทศนำ
เอามะเขือเทศกับขัวน้ำพร้อมบ่ครับ
คั่วไปด้วยครึ่งหนึ่ง น้ำมันจะได้นัวนัว แล้วก็ คั่วอันนี้ด้วยค่ะ
ใบมะกรูด
เนี่ยแล้วก็ใส่ไฟอ่อนๆ คั่วบ่แม่นคั่วจนแบบไหม้เลยจ้ะ คั่วพอให้มันหอม
หอมแล้วครับไส้ไส้ หอมแล้วครับ เออว่าหอมอีหลีครับผม
มันหอมแล้วสิใส่น้ำซั่นเด้อ
เออ เนี่ย
พ่อถือกินไป
กินมะเขือเทศไส้ไส้เน็กมะเขือเทศบ่เมื่อกี้ครับ เออหอมห่วยห่วย
พอให้มันแบบเกรียมๆจักหน่อยจ้ะ
ต้มโคล้งนี่นี่ก็คือต้มเครื่องไหม้ <laughs> ต้ม
โค้ง โค้งบ่ตรง
กับจังสันตัว
มันหอมหอม
อืม
โอ้ย มะลิเป็นหยังน้อมื้อนี้ <laughs> เขิงนี่ ตื่นเต้นกับอิหยังเนาะ ใส่น้ำค่ะพอเลยจ้ะ ปลาหลายรึปลาน้อยจ้ะ
หลายอยู่เดะครับหลายคักเลยปลาหลายคักเลย
เคบ่ เคบ่
โอ้ สวัสดีครับ
หมู่บ้านคือบ่เขิงจัดจัดไปบ้านย่านะ หึ
เขิงอยู่เด้ตอนอยู่เทิงรถ ลงรถละให้งัก
วันนี้มะลิมะลิอารมณ์ดีครับผม อะตึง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 
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อลุงเอ็นว่าสิเป็นอีหยังน้อมื้อนี้เราว่า สิเป็นหยังล่ะก็สิไปเฮ็ดนาเนาะลูก
ปาดปลากาแม่ไข่เด้อครับพี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้อครับ
ส่วน ส่วนมากมีแต่ตัวไข่เด้อพี่น้อง
เบิ่งแหน่ครับปาดโถ
ตัวน้อยๆนี่ก็ไข่เด้อ
ปาดคักขนาดเลยครับผมปลากาตัวงามแม่ไข่ครับ
ปรุงหม้อท่าพ่อเลยจ้ะ
อืม ใส่ผงนัวครับผมผงฟรุ้งฟริ้ง
ปรุงนัวนำไปก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากัน
ตาม เกลือครับผม เกลือส่วนมากแถวนี้เฮานี่มีแต่มาจากบ้านดุงครับ
ต้มโคล้งวันนี้จะใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ เพื่อความหอม
นี่
ใส่บะขามเปียกนำจ้ะ
ทีนี้เราก็รอน้ำเดือดครับผม
น้ำเดือดแล้วจ้า นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้เอิ้นว่าปลากาเด้อจ้ะพี่น้อง เอ่อ ภาษากลางเรียกว่าปลาหมอช้างเหยียบนะคะ แม่นบ่ล่ะ ปลากาจ้ะ อยู่ในตระกูลพี่น้องกับปลาเข็งปลาอิหยังไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ จ้าคิดว่า หล่นบ่เนาะ
น้ำลายขวดป่ะครับ
อีพ่อมาประเมินแล้ว แล้วว่าพอดี คันแม่นทรายประเมินเองใส่ใส่อีก
เต็มหมอหมอกกวอกเลยครับผม
นี่ค่ะ นี่ก็รอปลาสุกจ้ะพี่น้อง
ไข่แบบเอาลองแรงๆอยู่เนาะซ่าเนาะ ได้แล้วบ่ครับไส้
ได้แล้วค่ะ มาค่ะ
มาค่ะ
บ่สุกยากได้ปลานะ
แม่นบ่ครับ
ใส่มะเขือเทศส่วนที่เหลือเพื่อความสวยงาม แต่เพื่อความนัวนี่คือใส่แรกๆเลยนะคะ
เพื่อความนัวนี่บ่แม่นผงชูรสบ่ครับ
บางคนอาจจะแบบ เอ้ย ใส่มะเขือเทศที่แรกมันจะเละอิหยังซี้ แต่ใส่บ่เอาความสวยงามค่ะ ใส่บ่ความนัวอย่างเดียว แล้วก็จะใส่ มีใบอั่น
หอมเปรย์
ผักหอมเปรย์หรือว่าผักชีฝรั่งใบมะกรูดค่ะ ใส่ลง เดี๋ยวเราเวลาเราจะปรุงหม้อเราค่อยตบท้ายด้วย กะเพราเบิ่งพี่น้องไข่ คำนี้ล่ะ จอง
โอ้โหมันก็มีหลายตัวอยู่
อ้าวก็มีหลายตัวก็เลยจองไว้ตัวหนึ่งไง
<laughs>
<laughs> คน มาเด้อพี่น้องจ้ามากินต้มส้ม ต้มบ่แม่นต้มโคล้งปลากาเด้อจ้าพี่น้อง หรือว่าปลาหมอช้างเหยียบนะคะ นี่ค่ะ ตัวไข่ตัวไข่ตัวนี้เซากินแล้วจ้ะ เพราะว่ามีคนบอกให้
โอ้ตักมาครับไส้มีแต่ตัวไข่ๆครับผม ขอบคุณครับ
บ่เละซะแล้ว
เท่เลยบ่ครับไส้มันมัน โอ้ยอุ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 ้ยห้อง
ขึ้นเมืองมันซะ
เบ๊ะ
กำลังจะแดด
อิหยังก็พ่อ
กำลังจะแดดแล้ว
แม่นบ่
เออยานฝนตกยานหวานเขาเนี่ยทีนี้ คันหวานเราจะตกก็ตกดอกบาดนี้ขอ
อืม
เอ้า
ไว้สัก มือก่อนเด้อ เทวดาเอ้ย
<laughs> เทวดาบอกว่าโอเค
สูตรต้มโค้งได้นี่ไม่ลองมานี่
อืม
อ้าวเซิญพ่อ
บาท
ร้อยเก้าเก้าครับ
ต้องบ่
เป็น อันนี้ช้อนนี้ไว้พอเราจะช้อนแจวนี่ละ
แน่
อื้อหือจังไดความหอมแจ่วแมงดา
แมน
เอาไปให้แม่
อย่าฟังครับน้องมะลิ
เขาล่นแจวอยู่ครับพี่น้องยาครับ มาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินข้าวกับต้มป่าครับ เอา ละลายแจ่วแมงดาลงมุมนี้กันนะ ต้มปลากาแม่ไข่พี่น้องเอ้ยแซ่บๆ หอย มันยังฮ้อนพี่น้องใส่ซ้อน หลูดเอาซะก่อน โอ้ติดกลางมานำตัวนี้ สายตาผู้เฒ่ามียาดีก็ได้คำเมืองกลางก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
แซ่บขนาดพี่น้องหอมหอมมาเด้อครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน จำกับเจียวแมงดา
นอนนะคะ
ใช่ใช่ใช่ นี่นี่นี่ตัวไข่ๆนี่ครับ
บ่ทรายบ่กินแหละ ไปตำเว้าใส่ทรายคักโพด
กลางน้อยเด้อลูก
จั่งใดจะเว้าให้กันกะด้อกะเดี้ยเว้ย
หยิบกลางน้อยออกเด้อพอเห็นติด
แหน่
อยู่อยู่รอบผิวหนังมันละ
คือว่าบ่ค่อยมีก้าง
ไว้ได้อยู่แต่เฮาก็ ต้องหยิบเหมาะสักคน
รสชาติพอดีบ่พ่อ
มาเด้อมาดีเอ้ยเอาเด้อ
ชิมน้ำก่อน
เป็นอะไร
หือ
เอาก็ หนูประคักไปนะมันเสียบต้มอร่อยหอม
เนื้อปลาก็หวาน
พี่เด้รู้นี่นี่นี่
เท่านี้ก็ได้พ่อ เพราะว่าอ้ายตั้มบอกว่าให้ทรายรู้จักปันพ่อปันแม่กิน
มันไข่
เบิ่งแหน่ทรายจองตัวไข่ตัวเดียวก็เว้าให้ทรายคัก
เว้าหยอกซื่อ
ส้มละไห้ล่ะ ใส่ขาด้วยนะจ๊ะ
ๆเว้าหยอกซื่อๆแหม
มัน อั่น คล้ายคล้ายไข่ปลาเข็งเด้อจ้ะ มันแซ่บ
อืม
หือ
คนคนอย่างนั้นแหละได้กินสองครับมันแซ่บหลายยันหมดจำเท่านั้นน้อย ก็นะว่าลูกสาวมองนี่ก็คือมีเอา นี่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 พี่น้องกันนะ
หือให้พ่อให้แม่กินก่อน ให้ได้ตำกินไข่เบิ่งเด้อทรายสิให้ไอ้ตั้ม
โอ้ ถึงไข่ถึงตับมันนำนะเนี่ยตับปากกานะพี่น้อง
งึดหลาย แต่ต่อไปน้องมะลิกินเป็นนี่ผู้ใดก็บ่ได้กินได้
ไข่ปากกาพี่น้องตับปากกาแซ่บๆ
จับปลาของแท้
อืม เดี๋ยวนี้เลยพี่น้องมาเด้อครับทุกคน
ไปเก็บใบอิหยังวะ ยอดอิหยังอะ อยากถามว่าพ่อเคยกิน
ยอดแบบเลยลูก
คล้ายๆยอดผักตำนิลแต่อยู่ในป่า
สวัสดีครับ
ออบแอบมั้ง
ฮะ
ออบแอบ
เอาออกแบบหยังสิคือผักตำนิล
มันกระเบือซอยๆคือเดียวเด้
มีแม่นมีแม่น
บอกการแดง
เดี๋ยวจะสิเอา ว่าสิบ่ให้กินนะ
ครับมัน แล้วก็แถวเฮามีได้ดอกผักคิก
บ่บ่เดี๋ยวใส่ให้พ่อเบิ่ง
คันเขตชัยภูมิโคราชนะมีผักคิก
ผักขิกผมคือบ่เคยได้ยินจักเที่ยเลยครับผักขิก
ดอกคิก
มันเขาเจ้า
ดอกขจรไง
ว่ามันเพิ่นฮ้องว่าผักคิกนั่นน่ะ
ดอกขจร
ยอดคิก
เอามาผัดเอามาลวกหอม
แซ่บแซ่บเด้ เพิ่นก็ว่าแกงกินนี่ล่ะลูกกับแถวภาคเหนือก็มี
อืม
แถวเฮานี่มีได้
ซดน้ำยัง อร่อยไหม
แซ่บครับ
เพิ่นจะมีว่างขายแถวนี้นะเลยอำเภอแก้งคอไปแถวนี้
ปลูกก็ได้เด้อค่ะ
ตลาดมันอยู่มั่งอันทางภูเขานะ
มันเห็นต้นมันเอามาปลูก เนี่ยนะ เนี่ยต้นนี้ผันไข่
หือ
มีไข่สิ
<coughs>
<laughs>
ปลาอยู่ในไข่แทบทุกตัวลูกมีไข่อยู่สองสามตัวนะ
จงตัวใหญ่ไปถาทำแม่ได้นี่ ผู้ใดห้ามซูน
ตัวใหญ่นะไข่อ่อน
ตัวแม่เรามักเนื้อเนื้อ
ใส่เห็ดสมได้ ใจดีครับ
อ๋อ ก็กินน้ำต่ำกินไปกินมามื้อท้ายก็กินส้ม
มันได้บักเขือเทศมันเสิร์ฟน้ำหอมนะว่า
อ๋อใส่มะขามเยอะมาก
อืม
คือต้มโคล้งมันต้องแบบออกรสชาติมะขามเปียกเยอะๆ
ยอดมะขามเขาก็งามงามคือแต่ไม่ได้อึง
ต้องรอฝนอีกครั้งหนึ่ง
ฝนแห้งอีบัดนี้บ่
แม่นตลาดบัวขาวเนี่ยมาเลย พ่อบอกว่าว่าภาคกลางเขาเอิ้นว่าหยังนะ
อิหยังครับ
ภาคกลาง มาถามพ่อซะ
อืมได้ยินแต่ทรายเว่าหันว่าไปแล้วก็ปลาหมอสร้างเหยียบ แม่นบ่
แอบฟังติ
เออนั่งฟังอยู่นี่ละไม่ได้แอบ
นี่น่าใช่บ่ไปประมาณคันพ่อทายถูกสิให้รางวัลนั้นรางวัลนั้นรางวัลนี้
บ่บ่บ่ ย้านเสีย เนื้อมันหวานแซ่บแท้เด้อจ้ะ
ตัวน้อยกลางมันน้อยก็ต้องได้กินระวังจังไหมครับพี่น้อง อันตัวใหญ่คือปลานิ่นเออมีได้ระวังเนี่ยไปเลยเพราะกลางมันใหญ่
ปลาอิหยังวะที่เรากินตอนนั้นน่ะ
ถ้วยแจ่วนี่ก็สามมื้อแล้วได้พี่น้องจำยำเลยแซ่บคือเก่า สดกินได้ลูกไข่มัน
<laughs>
<laughs>
ลูกก็แฮ่งเถียงกันพ่อก็แฮ่งบอกให้กิน
เด้จำกินแล้วเด้นี่ครับใจ
โอ้เริ่มกินทอดตั๊กแตนตัวนี้ ตั๊กแตนผู้ใหญ่บ้านซื้อ สองร้อยกินท่านในเมดอยู่ผู้ใหญ่บ้านเอ้ยแซ่บ
พาด
สิท่านไปถามข่าวเพิ่นอยู่
ถามข้าวยังครับอ๋อไอ้ม่วนบ่สำบาย
อื้อ หมอบอกให้งดของดองเพิ่นว่า
ไม่หมอบอกให้งดเหล้าขาว
<coughs> จะกินเหล้าสีได้เพิ่นว่า <laughs>
<laughs>
อิหยังอายฉันก็ได้
มันดีไว้ตั๊กแตนเลย
บ่เอา แต่ว่าฝนบ่ตกดอกเพราะว่าเทวดาเพิ่นรับทราบแล้ว
<coughs> ก็สาธุอยู่แล้วคันแทนโตก
แต่จำได้อิหยังไปปักธง
ที่อื่นมันตกก็ได้
อืมบ่ปักเลย
ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับมื้อนี้ต้มปลากาครับต้มโค้งสูตรลูกสาวโอ้แน่นอนครับแซ่บหอมครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มาสดแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้อง มันหอมดีว่ะ
สูตรก้นหม้อไหม้ <chuckles>